สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านทุกคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเอฟอีกแล้วค่ะ กับไลฟ์สดเปิดไพ่อ่านดวงพระศุกร์ย้ายเข้าสู่เรือนที่ 9 เรือนสุภะของชาวลัคนาราศีมังกร จะ ส่งผลอย่างไรต่อชาวลัคนาราศีมังกรบ้างนะคะ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดเข้ามาแล้ว ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ สัญญาณภาพสัญญาณเสียงชัดเจนดีไหมคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคน สวัสดีค่ะคุณสิริมา สวัสดีค่ะคุณปพิชยา ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้รับชมได้ทั้งชาวลัคนา หรือราศีหรือดาวศุกร์หรือดาวจันทร์สถิตที่ราศีมังกรได้เลยนะคะ แต่ให้ยึดหลักลัคนาเป็นหลักนะคะ ถ้าหากท่านใดหาลัคนาไม่ได้ดูแบบราศีแทนได้ค่ะ ก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มกราคมจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ คือชาวราศีมังกรตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ สวัสดีค่ะคุณฟ้าไง ชัดเจนดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณที สวัสดีค่ะคุณคนธรรมดา สวัสดีค่ะคุณสุภาพร เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เอฟใช้ไพ่เป็นหลักในการทำนายร่วมกับการอ่านดวงดาวด้วยบางส่วนนะคะ วันนี้เลือกใช้ไพ่ คริสตัลวิชั่นทาโร่ค่ะ เรามาอธิษฐานเปิดไพ่กันเลยนะคะ ดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำเรือนการงาน และเป็นดาวประจำเรือนปุตตะ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ความรักความสุข ลาภผลนะคะ เข้าสู่เรือนที่ 9 นะคะ เรือนของความเจริญรุ่งเรือง เรือนของความสุข ตั้งแต่วันที่ 11 ตุลาคม จนถึงวันที่ 4 พฤศจิกายน 2568 ชาวลัคนาราศีมังกรจะ ได้รับสิ่งใดคะในโชคชะตา The Empress ความเจริญและความอุดมสมบูรณ์นะคะ พลังงานของความมั่งคั่ง ไปด้วยลาภผลนะคะ ลาภผลอุดมสมบูรณ์ ชื่อเสียงโดดเด่น พลังงานของคุณ จะถูกส่งเสริมอุ้มชูให้ได้รับผลประโยชน์ดีๆนะคะ เกณฑ์ถูกสรรเสริญชื่นชม เรือนที่ 9 ที่พระศุกร์ไปอยู่นี่เป็นเรือนของชื่อเสียงด้วยนะคะ ชาวมังกรบางท่านก็จะมีชื่อเสียง จะถูกต้อนรับเป็นอย่างดี จะถูกนิยมชมชอบนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะทำอะไรผลลัพธ์จะออกมาอย่างดีมากนะคะ ดาวการงาน ถึงแม้ว่าดาวการงาน ดาวพระศุกร์นี้จะเป็นนิจก็ตามนะคะ แต่เขาฟื้นเต็มกำลัง เพราะว่า เขาสลับแลกเรือนเกษตรกับพระพุธที่ไปอยู่ในเรือนการงาน <laughs> ดีนะคะ ได้ดีรุ่งเรือง แล้วก็มีไพ่สองไม้เท้าที่แปลว่าการเดินทางหรือการวางแผนค่ะ บางท่านอาจจะได้เดินทางนะคะ สุภะแปลว่าท่องเที่ยว เดินทางไกล หรือว่าทำบุญทำกุศล ชาวมังกร อาจจะได้เดินทางบ่อยๆในช่วงนี้ อาจจะเดินทางเพราะว่าติดต่อประสานงานนะคะ หรือเข้าสังคม พิธี งานสำคัญ งานมงคล นะคะ ที่ต้องออกสังคม หรือ อาจจะ อยู่ในช่วงที่วางแผนทำอะไรแล้วผลออกมาดีมาก ไม่รู้แหละว่ามีงานอะไรหรือเปล่าที่แบบ ค่อนข้างจะต้องวางแผนอย่างลึกซึ้งนะคะ ทุกเรื่องที่คุณวางแผนลงมือทำจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีงามหนาน่าซาบซึ้งน่าปิตินะคะ ดาวงานไปอยู่ในเรือนความสุข อยู่ในเรือนความเจริญ สิ่งที่วางแผนลงมือทำจะให้ความสุขความเจริญนะคะ นั่นไง พูดไปแล้วออกมาไม่พูดซ้ำ <laughs> เจ็บคอ 9ถ้วย ก็ความสุขความเจริญนั่นแหละค่ะนะคะ ก็เรือนที่พระศุกร์มาอยู่ก็เรือนที่9นะคะ 9ถ้วยก็ออกมา ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ จะ ไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะทุกอย่างเพอร์เฟกต์แต่ว่า เท่านี้ที่ได้รับมามันน่าซาบซึ้งอะนะคะ มันเหมือนกับว่าคุณอาจจะเจออุปสรรคก็ได้ แต่คุณจะเจอการเกื้อกูล หรือคุณจะเจอแรงผลักดันให้ได้รับสิ่งดีๆ ให้ได้รับโอกาสดีๆ จนคุณรู้สึกว่าคุณมองด้านดีแล้วมันน่าปลื้มใจมากๆเลยอะนะคะ ชีวิตของคุณเหมือน ปลาบปลื้มอะหรือบางครั้งเรื่องราวที่เคยทำมานาน เรื่องราวที่เคยเป็นปัญหามานานและจัดการไม่ได้สักที มันจะมีแววที่ทำได้สำเร็จ หรือมีแววว่าจะมีผู้คนคอยหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาร่วมแรงร่วมใจ แล้วทำได้สำเร็จแล้วคุณรู้สึกปลาบปลื้ม หรือคุณถูกยอมรับในที่สุด ในท้ายที่สุด อะไรบางอย่างที่คุณต้องการจะสื่อสารกับผู้อื่น ความสำคัญในบางเรื่องที่คุณคิด ที่คุณวางแผน ที่คุณเคยทำเพื่อผู้อื่นถูกมองเห็นอย่างนี้ก็ได้นะคะ ราชาถือดาบค่ะ ราชาถือดาบ เข้มแข็ง ทรงพลัง มีความเต็มเปี่ยมใน ความเป็นผู้นำนะคะ สมองปราดเปรื่อง ปฏิภาณไหวพริบ ความรู้ความคิด ความรู้ความคิดแบบแววไวนะคะ ชาวมังกรจะได้ผลลัพธ์ในทาง ยิ่งมีคนหาเรื่อง ยิ่งมีคน ปกป้อง <laughs> หรือยิ่งมีอุปสรรคยิ่งได้ เฉิดฉายนะคะ หรือยิ่งมีศัตรูคู่แข่ง ตัวเองยิ่งเด่นกว่าเดิม ตัวเองยิ่งทำได้ดีกว่าเดิม เก่งกว่าเดิมนะคะ อัศวินถือไม้เท้าความกระฉับกระเฉงและมีชีวิตชีวาคุณจะสุขภาพ ดีขึ้นนะคะ สุขภาพดีขึ้น พระศุกร์ก็ออกจากเรือนมรณะ ด้วยนะคะ สุขภาพกำลังวังชา ฟื้นฟู นะคะ หรือว่าช่วงนี้ค่อนข้างจะมีชีวิตชีวานะคะ ค่อนข้างมีความกระตือรือร้นในการสร้างสรรค์ แล้วก็มีเสน่ห์ในตัวเองด้วยนะคะ พระศุกร์ในเรือนสุภา นี่ไงมาแล้วที่พูดถึงว่า ไม่ใช่ว่าชีวิตเพอร์เฟกต์ทุกด้าน แต่ความรู้สึกของคุณ แล้วก็ การมองในอะไรในทิศทางที่ดี การมองเห็นโอกาสเป็นไปด้วยดีนะคะ แล้วก็ มีคนหาเรื่อง <laughs> มีคนแบบ หาเรื่องข่มเหง หาเรื่องทำลายความน่าเชื่อถือ ถ้าหากไม่ใช่ก็เป็นพิษเนาะ คุณทำงานร่วมกับผู้อื่นบางคนก็ว่าทำไมก้าวร้าวจัง หรือว่า บางครั้งอะโอเค พูดจาธรรมดา พูดจาแบบผงผางอะไรก็ไม่เป็นไร แต่มันจะอาจจะ มีบ้างที่ แม้ว่าเขาไม่ได้มาในทางพูดจา เป็นพิษ แต่ลักษณะของการ ทำงานอะไรร่วมกับคุณ การแข่งขันอยู่ในที หรือ การแบบ พูดถึงคุณกล่าวถึงคุณ มักจะ ขอให้ได้แซะ ขอให้ได้ว่า ขอให้ได้ หยิบจับ เรื่องอะไร หยิบแพะจับแพะชนแกะ เพื่อที่จะได้กระทบกระเทียบคุณนะ มันจะมีภาวะประมาณนี้เกิดขึ้นนะคะ ถ้าหากไม่ใช่เรื่องนี้ อาจจะเจอเรื่องนี้จากไหนก็ได้นะคะ ชาวมังกร คุณอาจจะเจอเรื่องนี้จากไหนก็ได้ที่ ศัตรูอ่อนกำลังนะคะ ศัตรูแบบมีภาวะ ทำอะไรคุณไม่ได้มาก แต่เหมือนกับ มั่นใจในคำว่าของตัวเอง หรือว่ามั่นใจในแรงแค้นของตัวเองว่าอาการที่แสดงออกมาเนี่ยคุณจะต้อง เจ็บอะไรแบบนี้นะคะ เอฟก็ชอบใส่อารมณ์ตาม <laughs> ตามเหมือนแปลงเป็นศัตรู <laughs> เนี่ยคุณจะต้องเจ็บอาการ คุณแบบคุณเนี่ยจะต้องโดนแต่บางทีคุณอาจจะไม่กระทบเท่าไหร่ก็ได้นะคะ <laughs> ชาวมังกรก็อาจจะเจอบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ เรื่องนี้มันมาจากอะไร เรื่องนี้อาจจะมาจากที่ พระฤหัสบดี พระฤหัสบดีเขาเล็งลักแต่เขาเป็นมหาอุดให้ด้วยนะคะ แล้วเขาก็โยกกับดาวพระศุกร์นะคะ แต่เขาเป็นดาวประจำเรือนวินาศด้วยนะคะ <laughs> มันเหมือนกับว่าอะไรก็ตามที่คุณได้รับมันจะได้รับสิ่งที่ดีมากนะคะ แต่มันก็จะมีเกณฑ์ว่าคุณดึงวิบากมา เจอบ้างอ่ะ เพื่อขัดไม่ให้คุณ พุ่งทะยานสู่ความ ถ้าหากคุณภูมิใจมันก็จะเป็นความปิติอยู่ในใจนะคะ มันจะเป็นความปลื้มและปิติอยู่ในใจ แต่ไม่แสดงเกินราวกับถูกฝึกไปในทีอะราวกับกุศล มหากุศล ยืมวิบากมาให้ฝึกคุณไปในทีว่าปลื้มใจให้อยู่ในโหมดปลื้มนะ ให้อยู่ในโหมดภูมิใจพอใจ แต่ถ้าถึงขั้นแบบ แบบ โอ้อวดอัตตาอย่างเงี้ยไม่เป็น เพราะว่ารู้ว่าตัวเองมีคนแบบ ไม่พอใจแค้นแค้นข้าวติดคออะไรแบบนั้นนะคะ อยู่นะคะ นี่แหละลักษณะของ <laughs> ชาวมังกรนะคะ ฟังให้เป็นเรื่องตลกนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ แต่มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ เรามาดูต่อค่ะ อาจจะมาในรูปแบบการทำงานก็ได้ อาจจะมาในรูปแบบของคู่แข่งทางการค้าการลงทุน อาจจะมาในโหมดไหนแหละที่คนไม่พอใจอาจจะมาจากคนใกล้ตัวก็ได้ที่ไม่พอใจนะคะ เรามาดูต่อค่ะ High Priestess ค่ะ มีคนที่อยากได้ประโยชน์จากคุณ แต่รู้สึกว่าคุณไม่ให้ประโยชน์ คุณไม่ยอมตามใจนั่นแหละนะคะ ที่จะแบบ ไม่พอใจในคุณนะคะ แล้วก็มีไพ่ The Devil ชาวลัคนาราศีมังกรจะได้ความสุข จะได้ความพึงพอใจที่แบบ เติมเต็มความปรารถนา ถ้าหากว่าอยู่ในช่วงวัยเจริญพันธุ์ <laughs> อยู่ในช่วงวัยแบบเสน่หานะคะ ช่วงนี้ก็จะมีแบบอารมณ์ดื่มด่ำกับบรรยากาศดีๆ กับคนรักนะคะ ถ้าอยู่ไกลกันก็คิดถึงคะนึงหา คิดถึงคะนึงหา และมีความรู้สึกเชื่อมโยงกันอย่างเข้มข้น intense ลึกซึ้งสุดๆ แล้วก็สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้มากกว่าเดิม นะคะ ใครที่ยังไม่มีความชัดเจนก็มีเกณฑ์ว่าจะขยับความสัมพันธ์ให้มากขึ้น เติบโตนะคะ เลื่อน ความสัมพันธ์เติบโตขึ้นปรับ ระดับขึ้นน่ะนะคะ หรืออาจจะนัดเจอกันอะไรในช่วงนี้ถ้าเป็นความสัมพันธ์ระยะไกลนะคะ ถ้าอยู่ใกล้กันก็ใกล้ชิดสนิทเสน่หาเลยแหละนะคะ ช่วงนี้ หรืออาจจะมีคนเข้ามาชอบเข้ามาคลั่งไคล้ คุณก็ได้ หรือชาวมังกรอาจจะเป็นผู้นั้นนะคะ สลับกันได้ค่ะนะคะ เจอคนที่พึงใจและได้รับรักที่ปรารถนา แปดถ้วยแปลว่าการ เดินทางนะคะ การออกจากจุดเดิมๆอันนี้คือไพ่5ดาบนะคะ นี่เป็น สัญลักษณ์ของเกณฑ์ที่ ผู้ใดก็ตาม ถ้าหากว่าก่อนหน้านี้ ได้ประโยชน์อะไรบางอย่างจากคุณ แต่พอตัวเอง ไม่ได้อีก แล้วตัวเองเจอปัญหาอะไรในชีวิต และตนจะต้อง เข้าข้าง ศัตรูของคุณเพื่อให้ตัวเองได้ประโยชน์ คนเหล่านี้เนี่ยเดินออกไปปุ๊บอะ ไปเข้ากับศัตรู <laughs> อะไรประมาณนั้น แล้วมันดีตรงไหนเนาะไม่ได้ดีหรอกนะคะ ไม่ได้ดีหรอกจริงๆ แต่มันก็เป็นเรื่องดีในอีกมุมหนึ่งว่า ก็ดีแล้วไม่จะได้ไม่เกรงใจกัน จะได้ไม่ต้องเกรงใจในทีหลังอ่ะ แต่คุณอาจจะไม่พูดเยอะนะคะ คุณอาจจะเป็นคนไม่พูดไม่อะไร ไม่สื่อสาร ไม่แสดงตรงๆ แต่ใจของคุณน่ะ ไม่ รู้แล้วว่าไม่ต้องเกรงใจกันแล้วเนาะอะไรแบบนี้น่ะนะคะ รู้แล้วว่าไม่ต้องลำบากใจให้อันนั้นให้อันนี้อีกแล้วแหละ ขอร้องอะไรก็ปฏิเสธได้ง่ายแล้วแหละทีนี้น่ะ มันจะมีอาการแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ เหมือนกับว่าทั้งๆที่คุณเคยช่วยเหลือ ทั้งๆที่คุณเคยให้โอกาส ทั้งๆที่คุณเคยมอบสิ่ง ต่างๆให้ แต่พอแบบ สิ้นสุดการได้รับไม่จำนะคะ ตอนที่ได้อยู่ก็อีกแบบหนึ่งน่ะ แต่พอไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่อยู่ภายใต้การควบคุมของคุณ หรือไม่ได้อยู่ในแวดวงของคุณ หรือไม่ได้รับสิ่งนี้อยู่แล้วก็ไม่ได้คิดอีกเลยว่าตัวเองได้รับอะไร แต่กลับไปหาประโยชน์ด้านอื่น โดยเฉพาะอาจจะแบบ พอหันหลังปุ๊บเบียดเบียนคุณปั๊บอย่างนี้ก็ได้นะคะ เรามาดูต่อ อันนี้อ่านให้ระมัดระวังเฉยๆนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ไม่ได้จะเจอทุกคนนะคะ8ดาบค่ะ อัศวินถือดาบค่ะ เอาใต้สำรับบ้าง8เหรียญ3เหรียญอ้าว6ไม้เท้านะคะ ชาวลัคนาราศีมังกร แน่นอนว่าจะเจอกับ เส้นทางของความสำเร็จนะคะ และเป็นเส้นทางของความสำเร็จที่ ที่คนอื่นไม่เคยได้รับมาก่อน หรือ สิ่งนั้นคนอื่นทำไม่ได้มาก่อน บางทีมันอาจจะเป็นปัญหาที่ผู้อื่นทำค้างไว้ แล้วก็ไม่เคยคิดว่าคุณจะทำได้ แล้วคุณก็เข้าไปทำได้อย่างนั้นก็ได้ หรือจะหลับกันว่าคุณเคยทำอะไรไม่ได้ กัลยาณมิตร เข้ามา support ให้คุณทำได้ก็ได้นะคะในร่วมแรงร่วมใจ collaboration นะคะ หรืองานเก่าที่เคยรู้สึกว่า อยากจะเอากลับมาทำอีกครั้ง และทำได้ดีกว่าเดิม หรือมันเป็นไปได้หลายหรือมาก วางแผนทำอะไรไม่ได้บอกให้ใครรู้เยอะหรอก แต่จะสำเร็จอย่างยิ่งเลย น่าภูมิใจอย่างยิ่งเลยนะคะ เป็นไปได้หลายทางนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เป้าหมายคือความสำเร็จนะคะ ถูกถึงที่หมายอะ โกอะนะคะ บรรลุเป้าหมายอะนะคะ สำเร็จผลใหญ่ค่ะ สำเร็จผลใหญ่และมีผู้ที่แบบส่งเสริมด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นลูกค้าลูกหาก็ได้เนาะ อาจจะเป็นแบบผู้สนับสนุนนะคะ ในเรื่องของการอุดหนุนอุปถัมภ์สินค้าบริการอะไรบางอย่างของคุณ หรืออาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่จากนี้จะ ร่วมแรงร่วมใจส่งเสริมสนับสนุน support นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรมันจะออกมาดีนะคะ เราไปดูไพ่ Oracle ต่อนะคะ งานอันประณีต งานอัน รุ่งเรือง ดาวการงานอยู่ในเรือนรุ่งเรืองก็ออกมาแนวนี้เลยนะคะ ดูไพ่ไคสตาร์กันนะคะ พระศุกร์ย้ายเข้าสู่เรือนสุภะชาวลัคนาราศีมังกร จะได้รับสิ่งใดอีกคะ การกระทำ ค้นหา ไม่ปล่อย ขยันภาคเพียร ได้รับข่าวดี คู่ครอง มนต์พิเศษ น่าจะแปลว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรคนก็ จะมีอยู่ประเภทคนประเภทหนึ่ง ปรี๊ด ปรี๊ด แบบนั้นนะคะ แบบ รู้สึก คับข้องใจ มันมีอะไรบางอย่างน่ะที่เกินไป มากเลย มันเหมือนกับว่า ชาวลัคนาราศีมังกร จะมี ตัวตน ที่ถูกคาดหวัง พอไม่ได้คนเราพอ เห็นโอกาสอะไรบางอย่าง ในตัวคุณ แต่พอไม่ได้ดังหวัง อะไรที่สร้างไว้มันว่าจะต้องได้รับประโยชน์บางอย่างจากคุณ อะไรที่คาดหวังไว้อะมันมากเกิน พอผิดหวังอะ มันเป็นอะไรที่แบบ ไม่ดี รู้สึกไม่ดีมากๆต่อคุณนะคะ <chuckles> เหมือนกับว่า แทนที่ มันเหมือนกับว่ามีพลังงานอะไรบางอย่างที่ว่า แทนที่คุณจะให้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่คาดหวังเลยอะ แต่ถ้าคุณไม่ให้ มันจะมีภาวะบางสิ่งบางอย่างที่ ต้องยอมจำนนให้ตัวเองถูกไม่ชอบไป ถูก กล้าที่จะถูกเกลียดอะไรแบบนั้นนะคะ มันจะมีอยู่ ที่ คนอื่น จะแบบ ตรึงอยู่อย่างนี้อะนะคะ และตัวเองก็ทุกข์เองนะคะ มีคนที่ทุกข์นะคะ ที่คุณไม่ให้อะไรดั่งใจ ไม่ทำงานให้ได้ดั่งใจก็ได้ ไม่ส่งเสริมเขาในเรื่องนั้นเรื่องนี้ ทั้งๆที่คุณมีโอกาสที่จะทำได้อะไรแบบนี้นะคะ ทั้งๆที่คุณก็ทำได้แต่ทำไมไม่ทำ ตัวคุณก็อาจจะมองว่าแล้วจะทำทำไม อะไรแบบนี้ แล้วทำไมต้องทำอย่างนั้นน่ะ มันอาจจะไปสู่ปัญหาบางอย่างให้ไปแล้วก็อาจจะมีปัญหาวนกลับมา ถ้ายอมตามก็ต้องเจอกับวิกฤตอะไรแบบนี้นะคะ และ ชาวมังกรก็อาจจะ เลยแบบปล่อยเลยตามเลยก็ได้นะคะ เป็นอย่างนี้แหละนะคะ มีคนบนโลกใบนี้ที่เป็นเช่นนี้อยู่เยอะแยะนะคะ เป็นเช่นนี้อยู่เยอะแยะ มีเป็นธรรมดานะคะ ชาวมังกรอาจจะเป็นเยอะหน่อย เพราะว่าคุณ ใหญ่อะ เหมือนกับว่า คุณมีกำลังที่ถ้าหากทำก็ทำได้อะนะคะ แต่เรื่องอะไรแบบนี้นะ เรื่องอะไรล่ะที่จะต้องทำให้ซะขนาดนั้น มันจะมี เอฟจะยกตัวอย่างนะคะ Taylor Swift <laughs> ยกตัวอย่าง Taylor Swift นี่แหละที่สุดเนาะ โอ้ เป็นพลังงานเขาแต่เขาไม่ใช่ชาวมังกรนะคะ <laughs> แต่เขาก็ไม่ใช่ชาวมังกรหรอกนะคะ แต่เอฟก็ยกตัวอย่างนะคะว่าแบบ อิทธิพลแห่งวงการบันเทิงนะคะ แล้วก็เพื่อนเขาก็มีเรื่องราวเนาะ เพื่อนเขาก็อะไรนะคนที่แสดง Gossip Girl ถ้าพี่ๆเพื่อนๆชอบติดตามข่าวบันเทิงเหมือนเอฟก็จะรู้ นางเอก Gossip Girl อะนะคะเนี่ยคนนั้นที่เขามีเรื่องมีราวอะไรไม่รู้น่ะกับผู้กำกับหนังอะแล้วก็เป็นฟ้องร้องนั่นแหละอาการที่ว่าเพื่อนเขาก็เรียก Taylor Swift ว่ามังกรของฉันอะไรแบบนี้ผู้ที่จะต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้แบบนี้นะคะ แต่ Taylor Swift ไม่เอาด้วย น่าต้องยกตัวอย่างว่าแล้วจากเพื่อนกลายเป็นแบบ จริงๆแล้ว โกรธมากอะไรแบบนี้นะอาการประมาณนั้นอาจจะไม่ใช่เพื่อนก็ได้นะคะ อาจจะเป็นใครก็ได้ อาจจะเป็นคนเคยร่วมงาน อาจจะเป็นคนที่ เขาคิดว่าเขาอยู่ทีมเดียวกับคุณสนับสนุนคุณหรือว่าอาจจะเป็นใครก็ได้นะคะ นั่นแหละอาการนั้นน่ะอาจจะมีนะคะ อาจจะมีอยู่ <laughs> เดี๋ยวก็ยกตัวอย่างว่า ชาวมังกรอาจจะมีคนที่คาดหวังอะไรจากคุณสูงๆแล้ว ทั้งแบบ เคยตั้งความหวังมากๆอะไรแบบนี้นะคะ แล้วไม่ได้ดั่งใจก็ได้นะคะ แล้ว นิดๆหน่อยๆก็จะหาเรื่องคุณหรือว่า สามารถทำให้คุณรู้สึกแย่ได้ก็อยากจะทำถ้ามีโอกาสอะไรแบบนั้นนะคะ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะทำสิ่งนั้น แต่ชาวมังกรก็อาจจะรู้ความเป็นธรรมดาของ มนุษย์นะคะ ไม่เป็นไรคุณจะได้รับข่าวดี <laughs> ช็อตฟีล คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ คุณจะมีมนต์วิเศษแล้ว หรือได้ไปแล้วนั่นแหละเป็นตัวเองอยู่แล้วนะคะ คุณสามารถมองอะไรในมุมมองที่มีความสุขแล้วก็ปล่อยวางได้เนาะ ปล่อยวางนะคะ ค้นหาความสุขให้เป็น ค้นหาด้านใดมุมใดของชีวิตมุมดีของชีวิตนะคะ คุณไม่ได้ติดค้างโลกขนาดนั้น ไม่ได้ติดค้างผู้อื่นขนาดนั้น ผู้อื่นนั่นแหละเอาตัวเองมาติด อย่างนั้นเองนะคะ แล้วก็ทุกข์เอง ใครไม่ปล่อยคนนั้นก็ทุกข์นะคะ ส่วนคุณก็ อะไรทำให้ได้ก็ทำ อะไรที่เกินกำลังไม่ใช่หน้าที่ก็ ปล่อยนะคะ แล้วก็ทำอะไรที่ ตน รู้สึกว่าเป็นคุณค่า ต่อตัวเองนะคะ ต่อชีวิตนะคะ ทำอะไรก็จะได้รับข่าวดี ทำอะไรก็จะมีมนต์พิเศษ มนต์วิเศษที่ทำให้ผลลัพธ์ดีอย่างน่าประหลาดด้วยในช่วงนี้นะคะ และเรื่องของคู่ด้วย จะมีความสุขจากความรัก จะมีข่าวดีในเรื่องของ commitment จะมีข่าวดีในเรื่องของการได้รับ ความสบายใจ หรือว่าการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งนะคะ จากคนรักนะคะ จะมีข่าวดีเรื่องคู่ครอง หรือเรื่องความสมหวัง หรือใครบางคนอาจจะเข้าหาคุณ นะคะ แสดงออกเกี่ยวกับความรักสำหรับคนโสดนะคะ ควบคุม รวย ควบคุมชีวิตนะคะ ควบคุมชีวิตของตัวเองได้ ไม่ว่าใครจะมาแง่ดีก็รับเอาด้วยความปลื้มปริ่มปลื้มปิติ แล้วก็วางใจลงเป็นนะคะ วางใจลงเป็นไม่กระโดดเกินอะไรนะคะ เหมือนไม่ใจไม่พุ่งทะยานเกินรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ในโหมด ถ่อมตัวถ่อมใจแต่ปลื้มปิติและก็ภูมิใจนะคะ เนี่ยควบคุมได้ทั้งด้านลบด้านบวกเลย บางทีด้านลบก็สามารถปล่อยวางไม่ไปทุกข์ไปกะเกณฑ์กับความรู้สึกของผู้อื่นอย่างนี้ได้มากนะคะ แล้วก็ร่ำรวยเลยนะคะ ร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ ภาระใดที่แบกรับอยู่จะบรรเทาจะทุเลาหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาระหนี้สินอะไรก็จะมีลาภผลเข้ามาให้ได้บรรเทานะคะ ให้ได้สะสางได้เยอะมากนะคะ หรือว่าค่าใช้จ่ายอะไรที่เคยตึงเครียดที่เคยตึงมือก็จะ สบายผ่อนคลายลงเยอะเลยลาภผลจะเข้ามามากทำให้ทุกอย่างผ่อนคลายนะคะ รูปงามขึ้นพระศุกร์ เข้าสู่พระรูปงามนะคะ สวยหรือว่าหล่อขึ้นหรือว่าดูดีขึ้นนะคะ จะดูดีสมวัยนั่นแหละค่ะ ความสุขจะมา พลังสถิตร่างนะคะ มีอำนาจบารมีนะคะ นี่แหละราชินี The Empress King of Swords นะคะ มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ร่ำรวยอุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง ความ เหนื่อยทุเลา ถ้ามีภาระก็สามารถ จัดการได้สำเร็จนะคะ หรือมีสิ่งที่เข้ามาบำรุงหัวใจ ทั้งลาภผลเงินทองทั้งความสุขทั้งความรัก จึงทำให้จิตใจแบบเบิกบานแจ่มใส รับเอาพลังงานนี้ได้เลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆจบแล้วค่ะ 25 นาทีพอแล้ว <laughs> ไม่เจาะลึกเกิน อันนี้ก็เจาะลึกแล้วนะคะ พอดีพอดีนะคะสำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้พี่ๆเพื่อนๆชาว ลัคนาราศีมังกรทุกท่านทุกคนเท่านี้นะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆชาวมังกรทุกท่าน มีความสุขในชีวิตค่ะ มีความสุขในความรักนะคะ ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนทุกท่านเลยค่ะ มั่งคั่งร่ำรวยอย่างมั่นคงยั่งยืน มีพลังนะคะ พลังสถิต มั่งคั่งร่ำรวยอย่างมั่นคงยั่งยืน สุขภาพกาย สุขภาพใจ แข็งแรงแจ่มใสเบิกบาน สมหวังสมปรารถนาในสิ่งที่ต้องการทุกประการเลยนะคะ นอนหลับฝันดีมีตังใช้ เบิกบานและแจ่มใส มีความรักอยู่เต็มหัวใจ รู้ว่าตัวเองเป็นที่รักความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลย สวัสดีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคน เราจะพักกัน 10 นาที และเราจะมาเจอกันกับชาวกุมภ์ในอีก 10 นาทีข้างหน้านะคะ ขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบพระคุณสำหรับทุกๆความคิดเห็นนะคะ ขอบพระคุณทุกๆการให้ทิป การให้แตงและขอบพระคุณหัวใจดวงน้อยๆน่ารัก บ๊ายบายไปแล้วค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ